นะครับชุดมวลชนสัมพันธ์นะครับชุดแทนผู้แทนของกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับตลอดจนพี่น้องอสนะครับของอำเภอคลองใหญ่ที่เคารพทุกท่านครับ ผมเชิดศักดิ์ผู้การเสี่ยวครับนายอำเภอคลองใหญ่นะครับก่อนอื่นเลยก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับทุกส่วนราชการนะครับที่ได้ตระหนักและเห็นความสำคัญของการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในทุกรูปแบบ นะครับซึ่งรัฐบาลนะครับได้ให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหายาเสพติดนะครับโดยเป็นนโยบายเร่งด่วน ผู้แทน สถานีตำรวจภูธรอำเภอคลองใหญ่นะครับท่านถึงวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับซึ่งทางอำเภอคลองใหญ่รวมถึงพวกเราทุกคนนะครับ ไปแล้วนะครับบัดนี้ได้สมควรครับก็ผมขอเปิดปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นจับกุมผู้ค้าผู้เสพยาเสพติดหรือที่เรียกว่าสัปดาห์สีแดงนะครับภายใต้แผนปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติด No Drugs No Dealer ผนึกชุมผนึกกำลังชุมชนปลอดยาเสพติดณบัดนี้
ถ้าเป็นตำรวจแล้วมีหมานะปิดบ้านแล้วก็ทิ้งแล้วก็ตัดกุญแจเลย อันนี้เราก็ไม่ได้ไงครับ เราก็เอาเท่าที่ได้
เอาไปอีกเอาไปไม่หมดมันยังทิ้งไว้ อีกโพรงนึงอ่ะมีของ เออซาเลเก่าๆพวกลอกพวกอะไรเงี้ย มันยังเอา ตู้เยี่ยมเลย
ไอ้นี่ไปด้วย ไม่ต้องทำหน้าไว้นะ นี่นายมาแล้วเนี่ย สักอย่างหนึ่งมีไหมบัตรแรงงานมีไหม ไม่มีบัตรอะไรเลย อยู่ยังไงไม่มีบัตรสักอย่างหนึ่ง ฮะ โอ้แต่มีบัตรต่างด้าวแรงงาน
เดี๋ยวไปก่อน เดี๋ยวเอาไปเลย
โอ้แต่อันนี้หนักครับ
เดี๋ยวก็ไปแอบไปไปขู่ใคร
อ่ะ
นี่รถคันคันนี้ของใคร รถเองจากของเมียครับ ของเราอ่ะ อุปกรณ์เราว่า ของใครอ่ะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับเราของทีมงานของอำเภอคลองใหญ่นะครับได้บูรณาการร่วมกันนะครับกับ ตำรวจทหารนะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับกอรมน รวมทั้งพี่น้องประชาชนนะครับได้ร่วมกันนะครับในการ ค้นหาผู้เสพผู้ติดนะครับรวมถึงรีเอ็กซเรย์นะครับผลปรากฏว่าวันนี้นะครับเราได้จัดชุดไป ลงในส่วนของพื้นที่อำเภอคลองใหญ่นะครับเราลงไปสอง สองจุดหลักๆนะครับ